าเลยจ้ะพี่น้อง ว่ามันก็ลมแห้งแห้ง อากาศยังคือเก่า ก็ได้หมอกบ่ค่อยหนามื้อนี้ วันนี้หมอกไม่ค่อยหนา แต่ก็หนาวเย็นปลายฝน ฝนฝนลินๆฝนตก ย่อยแน่แต่บ่แห้ง แต่เย็น ในโลก ไม่ได้ยังเราจะ ไปหมองสะอาดจังค่าย ไปเจ้าบ่ได้ ทั้งว่าฝนทั้งว่า น้ำ ถ้าเข้ามานะคะ นี่นี่ เนี่ยเรามันจะเห็นทุกอย่างโลก ได้ได้ <laughs> โอ้ยพาไปหลอดตลาดอีกแล้วล่ะยา พาที่ ช่วงบรรยากาศข้างทางเล็กๆงามๆสวัสดีค่ะ โอ้ยปวดยังจะเล่นออกบาดนอนหลับ เล่นแบบ ดูดู ไว้ดู นะคะ เราของเราได้ อากาศพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น นะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟคุณป้าด้วยนะคะ จ้าย่าไม่เป็นไรตามสบาย ตื่นเช้ามามันก็ยุ่งไม่รู้อะไรต่ออะไร ขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดเลิฟให้ป้าด้วยนะคะ <laughs> บรรยากาศมันก็ดีหนาวๆจักหน่อยแล้ว ยามเช้าๆส่ำนี้ก็ ในตลาดบ่ได้ว่าง เพิ่นก็บ่ได้ไปหาของ เพราะว่าต้องเข้าตลาด ท้องฟ้าสวยขอบคุณนะคะ ใครเนาะบัดนี้เนาะ ชื่ออะไรเนาะนี่ป้าอ่านไม่ออกเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ เสียงเบาวะ เอาเสียงขึ้นสุดแล้วได้ เอาเสียงขึ้นจนสุดแล้วมัน แต่มันก็ลม มันลมมันเลยไม่ได้ยินเสียง ขอบคุณหลายเด้อจ้าเด้อ อืม ประมาณนี้ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณย่าขอบคุณยายเล็ก ไอเอฟเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม สบายดีหรือเปล่าขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะป้าไปตลาดเช้า เช้าสำหรับป้า <coughs> เพราะว่ามันตื่นเช้ามากไม่ได้ นะคะทักทายกันนะคะ ขอบคุณสิบสองท่านสามไลค์สามเลิฟนะคะ ขอบคุณเอฟ ยายเล็กงาม ขอบคุณย่าน้องปูนแล้วก็ขอบคุณน้องที่ภาษาอังกฤษเด้อ ที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณนะคะ วันนี้เอากล้องกลับหลังไม่ได้เอากล้องเดินหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมย้อนหลังเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไอเอ็มไม่เจอกันนานเลยยายเอ็มบอก แม่นเพราะว่าไอเอ็มบ่ค่อยได้ลงคลิป ก็เลยบ่ค่อยเห็นกัน มันก็สิมีอยู่ ช่วงหลังๆมานี่มันเป็นบ่ได้ คอมเมนต์บ่ได้ ปิดคอมเมนต์ ขอบคุณเด้อแต่เด้อขอบคุณที่คิดถึงกันนะคะ ขอบคุณ ทุกท่าน เรามาให้กำลังใจกันนะคะ เสียเสียเสีย สวัสดียามเช้านะคะ แยกโอ้ตั้งแต่มาตลาดเห็นบ่ โอ้มันแห้งกว่าบ่ได้ยินเนาะ ไปเบิ่งแสงอาทิตย์ส่องฟ้าเป็นจั่งใด อ๋อ เป็นตลาดเก่าๆจ้า ลมมันแห้งมันก็ต้องอยู่เนาะ ฟังแต่เสียงเอาเนาะ ออกตลาดแล้วครับพี่น้อง ฟังทีเดียว การกินกินได้ ได้ ต้องต้องรถจอดไว้นะคะขอบคุณค่ะพี่แดง ภารกิจเช้ามาภารกิจนะคะเข้าใจนะคะ ไม่เป็นไรนะคะจอดได้ค่ะ เสียง ไอเอ็ม ย่าของไอเอ็ม ก็ขอบคุณภาษาอังกฤษทุกคนที่เข้ามาทักทายนะคะ เนี่ย ไม่ไม่ไม่ค่ะ บ้านเป็นเลยไม่ได้ทำบ้านเป็นเลย ค่ะ ท่านนะคะ บ้านก็ ตกเช้าวันนี้ก็นกดับ มากินแม่ ค่ะ เอออ่า ว่าไป ตลาดไม่ได้ไป ทำใจ ไปส่งตลาดด้วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะอย่าเล่นงาม สร้างแต่โลกไหลเรื่องฟ้าของ มีเสียงหล่อเนาะ ซ้ายจะน้อยหลายหลาย Thank you. Thank you so much. Good morning. Morning. Hello. แมว นี่นะคะเนียนจ้าขอบคุณนะคะ หาว่าฝากสนามค่ะ กระดาษ ถ้ามายินดีต้อนรับนะคะ แมว ร้านก็บอก แมวคุณลูก หลายเด้อจ้ะเด้อ อีซาเล็ง เป็นกำลังใจนะคะ บอกกันบ่ค่อยได้ยินดอกป้าหูอยู่เพราะว่ามัน ลม ลมมันก็บอกกันบ่ค่อยรู้เรื่องล่ะค่ะขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านจ้าจากย่าทองคุณนะคะย่าแกจอดไว้แกยุ่งเช้ามาก็ยุ่งเนาะทำของขาย มันกันกับป้านี่แหละ บางครั้งบางทีก็ไม่ได้ไป เข้าไลฟ์ก็ไปหลังบ้านให้ ทุกคน เพราะว่ามันมันก็เวลาเนาะบางครั้งบางที หนาวจะหนาว ว่างมอง ใกล้จะเข้าตลาดแล้ว เหลือนิดนึงก็ถึงตลาด ถึงตลาดแล้วป้าก็จะลงไลฟ์ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ขับรถปลอดภัยเด้อแต่ขอบคุณหลายเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังแรงใจนะคะ โอ้ยมันกับผงดอกผงดอกในในของ อันนี้ขาเฮาก็บ่ได้กันสั่นขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวดูตะวันสวยๆ เขาพี่ที่ เขา นอน จากบ้านก็เก้ากิโล เสียงแหบเสียงแหงเมื่อไรล่ะมัน ต้นหมอก ได้หูตา นั่งได้ก็ได้ จักหน่อยเราก็ฮอดตลาด ไหล ตลาดมันเงียบใจเราเน็ตมันมันนี่ หาวิธีแก้อยู่แต่มันแก้บ่ได้ เพราะว่าเบอร์มันมากับ Wi-Fi เน็ตมันมากับ Wi-Fi มันก็แก้บ่ได้ เราสิเติมเราก็เติมบ่ได้เขาบ่ให้เติม คันเพิ่ม speed ก็เพิ่มไปแล้ว แต่มันก็ยังอันนี้เพราะว่าเราใช้อยู่ตลอดเวลาเนาะเราใช้ดู YouTube ดูอะไร ทำคลิปทำอะไรถ่ายคลิปมันก็ความจำมันเยอะ เครื่องมันก็เลยช้า ก็เลยไม่เอาเน็ต นั่งดีๆเด้อว่าซั่นว่า จ้าเกาะเกาะอย่างแน่นเลย <laughs> เกาะอย่างแน่นเลยเราก็พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะเพราะว่ามันลม ลมมันแรง โดดตุ้ม ขอบคุณนะคะท้องฟ้าอย่างสวยเลย ฟ้าสวยงาม รอบรอบ เย็นฝนนี่ล่ะปกติมันก็ บ่หนาวปานใดแต่ว่าฝนมันริน ก็เลยทำให้เราหนาว เพิ่นยามใช้ยามอันนี้จ้ะ สวัสดีทักทายกันนะคะขอบคุณหกไลค์หกร้อยกับยี่สิบท่านที่ยังอยู่ร่วมคนนะคะ ย่าน้องพูดขอบคุณน้องดวงพร ขอบคุณน้องไอเอ็มขอบคุณยายเล็กคนงามแล้วก็ ขอบคุณน้องภาษาอังกฤษ แล้วก็ขอบคุณน้อง แมว อะไรนะแมวลูก ไม่รู้ว่าบ้านเราของใครเด้อ ถ้าเป็นบ้านใหญ่ก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปให้ป้าด้วยนะ ทุกกำลังแรงใจ เราก็ใกล้จะถึงตลาดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเราจะลงรถได้หรือเปล่าวันนี้เพราะว่ามันวินตา <laughs> มันมึนหัวมันวินตานะคะ มันสิ แล้วผู้เฒ่าจักสิมาได้จักมื้อผู้ตลาด ได้เพียงใดก็เซาเพียงนั้นล่ะเนาะมันสุขภาพบ่ดี ปกติสมัยก่อนก็มาตั้งแต่ตีสองตีสาม สมัยนี้แจ้งก็ยังลุกบ่ทันได้อยู่เอาดากขึ้นอยู่ ก้องกดก้องก้อยเพื่อสิได้ลุก เราก็ถึงตลาดรัตนบุรีแล้วนะคะทุกคน เพื่อนๆอยู่รอบนอกก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ เฮาเฮาเฮาไปเลย วันนี้เฮาเฮาต้องซื้ออะไรบ้างวะ ตลาดคนผิดเลย จำบ่ได้ว่าเฮาต้องซื้อหยัง เราก็เข้าตลาดแล้ววันนี้เราเข้าหน้าตลาดเลยเราไม่ได้เข้าหลังตลาดนะคะทุกคน รอก่อนก็ได้นี่ โอ้ยมันดมขยะสิเนาะคุณ นั่งดีๆเด้อว่าซั่นจ้าขอบคุณนะคะ น้องเอม เดี๋ยวก่อนรอก่อน เราก็ได้ถึงตลาดแล้วนะคะทุก จะให้ชมตลาดแป๊บหนึ่ง โอ้โห ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ เออนี่ตอนนี้ได้บ่นี่ เอาได้บ่เหยียบกล้วยแล้วได้ <laughs> มาถึงแล้ว แล้วก็จะลงไลฟ์นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ป้าควรจะลงไลฟ์แล้วนะคะ น้องอานันต์หรือเปล่าเนี่ยน้องอานันต์ไหมเนี่ยขอบคุณนะคะเดี๋ยวป้าก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ กดไลค์กดเลิฟให้ป้าด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ
ก็บ่กล้าย่างไกล
<laughs>